คีย <IKEA>. ์ไอคิวคีย์คีย์ลิสเซอร์ยูโน่คีย์คีย์ยูโน่ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนคีย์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 แซ่ ชื่อไหมแซมไอแซมไยูโน่ไอแซมมคยไม่มานี่มานี่มามาไม่มานีนี่ฮิตคัมเฮียแซจิงไิงจิงจิงไม่จิงจิงจิง 拜呀拜呀，立立。